กอดมา มา ค่ะ กอด กอด เออ ค่ะ
<laughs> โอ้ย ตายนะ เอา นะครับ ก็รอดูเนาะ หรือว่าจะให้ลูกสาวกับลูกเขยขายบ่ บ่แม่นนะเนาะ เขาไปเรียนหนังสือเนาะ โอ้
เขาก็
คือมันสิขายบ่เดี๋ยวนี้
มันว่ามันสิขาย
มันสิคือบ่บัดนี้ โอ้ย ยามเว็นบัดยามนั้นบัดตะเว็นส่องได้เนาะบัดนี้เนาะ
เออ ตะเว็นส่อง
โอ้ ตายแล้วพี่น้อง FC
ยามแดดแฮงๆ นั่นน่ะ
ยามแลงมาหาหน้าตะเว็น
เออ
โอ้ย ตาย ตาย
มัน ฝั่งนี้นะมัน เขาว่าเจอกับตะวันทั้งวันน่ะเนาะ เจอกับแดดทั้งวันน่ะ
เนาะ ไม่รู้จะโปรเจกต์ขายอะไรแล้วบัดนี้ ขายก้อยคอยอ้ายติ
ขายก้อยคอยอ้าย
โอ้ย ตายแล้วครับพี่น้อง FC นี่นะคะ เราจะทำอะไรก็ได้ค่ะ เพราะที่ของเราค่ะ มันติดถนนดำค่ะ
แพะกะสองคอกบ่
บ่ โอ้ แม่นเขา
ที่ก็หลายแปลง ร้านเขาก็น่าจะมีสองสาขา หยวกเคยได้ ค่ะ บ่แม่นเขาสิเปิดร้านสะดวกซื้อ 24 ชั่วโมงบ่
โอ้ หรือสงสัยจะไปคุยกับ FC ว่า เออ หนูก็มาอยู่นี่ก็ไม่รู้จะทำอะไร บอกหรือยังไง เออ ก็จะอะไรนะ บอกว่า ก็ FC ก็บอกว่า โอ้ ขายของเนาะ ขายของชำ ขายนั่น ขายนี่
มีหน้าร้านเป็นของตัวเอง ติดอยู่ในบ้านไม่ต้องไปไหน
หรือว่าพี่ม้าสร้างให้บอกหรือยังไง
ฮะ
พี่ม้าสร้างให้บอกหรือยังไง ตอนนั้นพี่ม้าบอกว่าจะสร้างให้อยู่นะ
พี่ม้าเพิ่นสิซื้อบ้านนอกดาวน์
บ่ เพิ่นว่านะก็ขายของสอกของชำไป
เป็นไปได้เลย
แล้วก็อะไร แล้วก็
เออ
แล้วก็อะไรขายของออนไลน์ด้วยได ช่วงนั้นพี่ม้าพูดได
พี่ม้าเพิ่นสิทุ่มทุน
โอ้
ทุ่มทุนให้นะ
หรือว่าพี่ม้า
หรือว่าพี่ม้ากลับมาหาแล้วเหรอ
ไม่ กลัวเสียคำพูดไง แกเป็นผู้ใหญ่ไง
อ๋อ เป็นคนมีสัจจะ
มีคนมีสัจจะไง
โอ้ย ปล่อยแล้วไปซะ แล้วไปเขมรพอ <laughs> เดี๋ยวนะ ซุมมาสองผัวเมียนี่ เว้าอย่างถือกูอีกแล้ว หาประเด็นใหม่กูอีกแล้ว
เดี๋ยวพี่ม้าสร้างให้หรือเปล่า ไม่รู้นะ
ปล่อยเราไปซะ
เราเป็นคน พี่ม้าเป็นคนรักษาคำพูดนะ
เราไปเขมรแล้ว
บ่ ไปเขมรบ่ ไปหาฮุนเซนแล้วติ
ซุมหานี่มันสิว่าได้ อย่าดึงกูมา อย่าดึงกูมา เราสิว่าล่ะ เออ
โอ้ ตายแล้ว
อ๋อ เฮ็ดหยัง
บ่ นั่งจับลำมันเอาโลดบ่ ฮะ มันเป็น
บ่มีหยังเฮ็ดก็นั่งจับลำมันเล่นโลด
บ่
เออ
ตายแล้ว
จับลำมันใส่ละบัดนี้ ลำมันเสียเป็ดบ่
นะ เราก็รอลุ้น รอลุ้นนะครับ ว่าจะเป็นอะไรนะ วันนี้ อุ้ย โห ตื่นมา เฮ้ย <laughs> เฮ็ดหยังอีกเนี่ยบาดนี่ อ๋อ
เออ บดบังหน้าเฮือน
ตายเลย
บดบังทัศนียภาพ
มันก็บังเฮือนงามเลยเนาะ เออ นะ มันก็บังคฤหาสน์แล้ว
คฤหาสน์อัน
โอ้ย ตาย
สวยงามถูกบังด้วยหน้าร้าน
มันก็บ่ถืกเลยเนาะ บังเฮือนเนาะ บังเฮือนงามเนาะ
บัง
บ่แม่น แม่นสิเอาเฮือนงามไว้ทางหน้าเนาะ ร้านค้าไว้ทางหลัง
บ่ ที่มันแคบไง
บ่ มัน
ที่มันเป็นยาวลงไปไง ความหมายที่มันยาวลงไป นะ ไม่ ตอนแรกอะก็โปรเจกต์ก็เห็นเล่าซะใหญ่โตไง ว่าจะสร้างเป็นโดม
คือสิเฮ็ดเป็นออฟฟิศ
เป็นโกดัง เออ
เป็น มันสิเป็นออฟฟิศบ่อยู่หั่น คือจั่งใดวะ
ออฟฟิศอีหยังวะ
จั่งหวะ
เออ เฮาก็เดาๆ เนาะ วาสนามันดีเนาะ ปากมีบุญ น้ำลายได้กรรม น้ำลายทำเงิน <laughs> น้ำลายทำเงินเด้พี่มิตร เออ
ตายแล้ว
นะ
เดี๋ยวก็บักไหลอิจฉามันอีกได้ มันก็จะว่าบักไหลอิจฉา
เดี๋ยวกัน แม่โนเซ อันที่สกลเขามีหน้าร้านแล้วนะ เออ รู้ยัง เขาสิว่าได้บัดนี้เนาะ
เออ ยังไม่มีหน้าร้านเหมือนเขาเลยนะไหลนะ เพิ่นสิว่าเลย แม่เพิ่นก็ได้สิมาอ้างบักไหลอีกบัดนี้
ที่สกลเขามีหน้าร้านแล้วนะ รู้ยัง บัดสิว่าเด้ เออ
แม่เพิ่นสิมาอ้างเลยบาดนี้ <laughs> โอ้ย ตายแล้ว มันจะมาอ้างบักไหลเด้อบัดนี้
อ้างให้ลูกเพิ่นเด้ ลูกเพิ่น
ไหล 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 มึงขายปลาเผา มึงมีหน้าร้านหรือยัง มันจะว่าเลยนะ
ขายปลาเผามีหน้าร้านหรือยัง
ลูกกูนะ มึงขายปลาเผา ลูกกูจะขายไข่อบโอ่งนะ มันว่าเป็ดอบโอ่งด้วยมา โอ้ย
ตกลงได้เป็นหยังสันสังสัง หนูเห็นแต่สี่เสาตั้ง
เสาเดียวก็จะบาทหนึ่งเนาะ
มันบ่คือ มันไม่
เพื่อนมันถึงหัวกระไดขึ้นสามทางเลยเนาะ
ขึ้นทางเดียว
บ่แม่นสามทางบ่
เออ
แล้วก็มี <laughs> บ่มีหน้าต่างนะ มีบ่หน้าต่าง มีเนาะ
มีอยู่
ประตูเข้าป่องเดียว
เออ ประตูทางเดียว
เออ นะ มีรูระบายพร้อม
อย่าบอกว่า ว่าที่ไปเว้า ว่าที่มันปานนั้นเนาะ
บ่ ไม่ได้ว่ากระไดสามทางบ่ ประตูเข้าป่องเดียว บ่มีหน้าต่าง มีรูระบายพร้อม
อันเดียว
โอ้ เนาะ เข้าไปหม่องอันแล้วเนาะ เขาไปหลิ้นไฮโลถ่าอยู่เฮือนนะ เห็นแต่เขาเฮ็ดจั่งซั่นได้บัดนี้
มีแต่สี่ถนอมมันมาบอกใบ้เด้ว่า โปรเจกต์ก็มีแต่นี่ นี่ นี่ นี่
บ่ ร้านอะไรเนาะ 11 ไฮโลหรือหกเสี่ยวนะ
โปรเจกต์อันนี้ก็สี่เสาจ้า เออ หรือว่ายังตั้งเสาไม่เสร็จ เราก็ยังไม่รู้นะ นี่นะ ตอนที่เราผ่านมา
ร้านน่าจะเป็นร้านอะไร 11 ไฮโลบอกหรือหกเสี่ยว
เอ้า ร้านเจ๊หยวกเนาะ
อ๋อ มันต้องมีอยู่นะ มักแฮงเนาะ ก็ต้องเอา
พี่มีสั่งเมื่อวานร้านนี้ยัง <laughs> เด็ดมาก
โอ้ย ตายแล้ว นะ จะเป็นร้านหกเสี่ยวบ่ ก็จะได้ว่าคือ 11 ไฮโล โอ้ย ตาย ตาย <laughs> ฮะ นี่บ่เฮ็ดเฮือนเนาะ ว่าได้ขึ้นสามทาง
กำแพงได้ครึ่งเดียว กำแพงก็สิสร้างเฉพาะอันฝั่งที่มีเฮือนเด้ ฝั่งทางนี้บ่ได้สร้าง เพราะว่าเผื่อ FC จะซื้อเพิ่มให้
อ๋อ เนาะ
เออ
อันนี้มันซื้อตื่มบ่ได้เนาะ แม่นบ่
เออ ฝั่งนี้มันมีบ้านคนแล้วไง อ๋อ ก็ต้องสร้างกำแพง สร้างแค่ข้างเดียวก่อน
มันก็ว่าอยู่เนาะ ตอนนั้น มันก็ว่า นี่นะคะ เราไม่สร้างหรอกค่ะ ฝั่งนี้ค่ะ เผื่อเราจะมีเงินมีงบ เผื่อเราจะซื้อต่อให้มันกว้างขึ้นไปอีกค่ะ
ฝั่งทางอันที่นาน่ะ มันยังไม่ทำนะ อันรั้วน่ะ เออ เผื่อจะมีอันผู้ใหญ่ใจดีซื้อเพิ่มให้เด้
อ๋อ นะ พี่หัวดำน่าจะไปอยู่ด้วย
โปรเจกต์ใหม่
พี่หัวดำก็น่าจะไปอยู่ด้วยหรือเปล่าตรงนั้นน่ะนะ ได้คุยกันไว้
มันจะสร้างกั้นเฉพาะที่มีที่ข้างบ้านน่ะนะ
โอ้ ติดกันเนาะ อ๋อ มันซื้อไม่ได้แล้ว
แต่ฝั่งทางที่นาน่ะไม่ได้ทำอะไรจ้า เผื่อมีคนซื้อเพิ่มให้ก็จะได้ เออ ไม่ต้องอัน
ไม่ต้องทุบกำแพง
เออ ต้องทุบกำแพง
โอ้ แผนการไม่ธรรมดาเลยเนาะ
เออ
เยี่ยมเลยเนาะ
ร้านเจซี
นะ
ร้านเจซี
บ่ ร้านเจซี
เออ
โอ้ ตายแล้วทีนี้
<laughs> ร้านเจซีคาราโอเกะ เออ สิอบไก่ซั่นบ่
เฮ็ดไก่อบโอ่ง ว่าไปคอมเมนต์ในช่องแม่เพิ่น ว่าจะเฮ็ดร้านก๋วยเตี๋ยว
เขาก็เว้าอยู่เด้
เออ เฮ็ดก๋วยเตี๋ยวน้ำดำด้วยนะ
ข้อยเว้าอยู่
ขายหมดคืนซะแจ้งนู่น <laughs> โอ้ย ตายเนาะ
อ่านกินล่วงหน้าเนาะ อ้าว จริง สร้างกำแพงสร้างเฉพาะฝั่งที่มีบ้านข้างๆ น่ะ ฝั่งทางนายังไม่ได้ทำอะไร อ่านคิดการไกล
มันก็จะ
ว่าอาจจะมีการซื้อเพิ่มเติม
จะเมียช่างสอบไปเสิร์ฟอาหารบ่ด้วยเนาะวันนี้เนาะ เพิ่นก็ว่าอะไรนะ ก็มีแต่แม่เพิ่นแม่น้องชาย
มันบ่กล้าเอาความเฮาดอกตั้ม มันย้านเสียเปรียบ คันเฮาแนะนำนะมันบ่เฮ็ด
โอ้ย ตาย ตาย
เออ คันสมมุติเมียอันสวนยางแนะนำมันบ่เฮ็ดดอก มันย้านเสียเปรียบ เมื่อความคิดเนี่ย ถ้ากูทำเขาก็จะว่าหา